สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้วันนี้อยู่กับดิฉัน อาจารย์วลัยพรสุทธาสำหรับรายการที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็คือฟักทองแกงบวด มีส่วนผสมดังนี้นะคะ มีฟักทอง500กรัมนะคะอันนี้เป็นฟักทองที่ยังไม่ได้หั่นนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตการหั่นให้ดูแล้วก็จะมีวิธีการเตรียมซึ่งเดี๋ยวจะมีขั้นตอนการแช่น้ำปูนใสด้วยนะคะฟักทอง500กรัม จะมีส่วนผสมของ น้ำตาลทรายเศษ3/4ถ้วยนะคะมีหัวกะทิ1ถ้วยหางกะทิ2ถ้วยใบเตยสำหรับที่เราจะช่วยแต่งกลิ่นของ ขนมนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือจะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะนี้ในขั้นตอนแรกนะคะคงจะเริ่มจากการเตรียมฟักทองก่อนนะคะวิธีการเลือกซื้อฟักทองก็คือเลือกฟักทองที่เนื้อหนานะคะเนื้อหนาแล้วก็มีสีเหลืองสวยในฟักทองจะมีสารเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจะช่วยบำรุงสายตานะคะขั้นตอนการเตรียมฟักทองก็คือเราจะ ล้างนะคะล้างฟักทองให้สะอาดซะก่อนนะคะแล้วก็หั่นวิธีการหั่นเราจะหั่นถ้าให้ง่ายนะคะแล้วก็จะหั่นเป็นแผ่นๆซะก่อนนะคะ อันนี้จะหั่นสาธิตการหั่นให้ดูนะคะลักษณะนี้นะคะจากนั้นก็จะปอกเปลือก ซึ่งการปอกเปลือกนี้ก็จะช่วย ทำให้ดูน่ารับประทานขึ้นนะคะแต่บางท่านเนี่ยก็จะชอบทานฟักทองที่มีเปลือกติดเล็กน้อยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นก็จะหั่นให้มันเป็นชิ้นประมาณสักแท่งสี่เหลี่ยม ลักษณะนี้นะคะ ชิ้นก็จะได้ชิ้นขนาดใกล้เคียงกันนะคะจากนั้นเราก็จะเอาแช่น้ำปูนใสเอาไว้นะคะ การเตรียมฟักทองลักษณะนี้จะช่วยทำให้เนื้อฟักทองเนี่ยไม่เละนะคะ การแช่น้ำปูนใสจะช่วยให้เนื้อของผักที่เราจะต้มหรือจะเชื่อมเนี่ยเนื้อจะแข็งแล้วก็อยู่ตัวดีรูปทรงจะสวยนะคะ หั่นให้ชิ้นขนาดใกล้เคียงกันจะได้ดูน่ารับประทานเวลาที่เราจัดเสิร์ฟนะคะ ฟักทองที่เราเตรียมเสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำปูนใสประมาณสัก15นาที ตัวอย่างที่เราแช่อันนี้นะคะน้ำปูนใสก็จะเตรียมจากเอาปูนแดงนะคะปูนแดงที่ทานกับหมากนะคะก็เอามาแช่ในน้ำ ธรรมดานะคะน้ำสะอาดทิ้งเอาไว้จนกระทั่งส่วนผสมของปูนแดงเนี่ยตกตะกอน น้ำใสๆที่อยู่ด้านบนก็คือน้ำปูนใสจะใช้สำหรับในการเตรียม ตำรับอาหารนะคะอย่างเช่นแช่ฟักทองให้ฟักทองเนื้อแข็งอยู่ตัว หรือว่าใช้ในการแช่ผักนะคะเวลาที่เราจะดองนะคะพวกนี้จะช่วยในเรื่องของการอยู่ตัวของเส้นใยของผักนะคะ ลำดับต่อมานะคะอันนี้เป็นฟักทองที่แช่น้ำปูนใสครบ15 นาทีแล้วนะคะเราจะเอาเป็นล้างน้ำสะอาดสัก1ครั้งก่อนนะคะเพื่อที่จะล้างน้ำปูนให้หมดไปนะคะแล้วเราก็พักเอาไว้ลักษณะนี้นะคะทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็จะเริ่มจากการเตรียม ส่วนผสมของหางกะทินะคะ หางกะทิจะใช้หางกะทิ2ถ้วยนะคะ เทใส่ในหม้อสำหรับที่เราจะเตรียมต้มนะคะ จากนั้นก็จะใส่ฟักทองที่เรา หั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปพร้อมกับ ตัวหางกะทิอย่าเพิ่งต้มนะคะก็เราจะตั้งไฟพร้อมกันไปก่อนนะคะ จะมีฟักทองกับหางกะทินะคะ จากนั้นก็จะเปิดไฟ นะคะ ระหว่างนี้ก็เราก็จะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ ใบเตยประมาณสัก 4-5 ใบ ใบเตยจะช่วยในเรื่องของกลิ่นหอมของน้ำกะทิด้วยนะคะ นี่ในส่วนของเทคนิคของการทำแกงบวดก็คือ หางกะทิที่เราใส่ลงไปกับฟักทองเนี่ยนะคะเราต้อง อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยกะทิจะแตกมันนะคะแล้วกะทิก็จะเนื้อจะไม่ขาวนะคะฟักทองเราจะต้มไปกับกะทิจนกระทั่งฟักทองเนี่ยเกือบสุกสังเกตจากฟักทองที่จะมีลักษณะของสีจะเข้มขึ้นนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของแกงบวดนะคะที่ใช้น้ำกะทิเป็นหลักเป็นขนมไทยที่ทำจากน้ำกะทินะคะถ้าท่านจะดัดแปลงส่วนผสมนะคะก็อาจจะใช้ เป็นกล้วยบดชีนะคะเป็นเผือกแกงบวดเผือกก็ได้นะคะก็ใช้ส่วนผสมของกะทิกับน้ำตาลเกลือเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่เปลี่ยนวัตถุดิบที่เราจะใส่นะคะก็ตามแต่จะมีนะคะทีนี้ในส่วนของเทคนิคของการต้มก็คือเมื่อเราใส่ฟักทองลงไปในน้ำกะทิแล้วเนี่ยเราต้องคอยคนนะคะคนอยู่เรื่อยๆเพราะว่าถ้าปล่อยให้กะทิเขาเดือดเองตามธรรมชาตินะคะกะทิเขาจะจับตัวเป็นลูกและเนื้อของกะทิจะไม่เนียนไม่ละเอียดนะคะก็ ต้มไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอกะทิเริ่ม เดือดฟักทองก็จะค่อยๆเริ่มสุกนะคะอันนี้ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดไปสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเราใส่ฟักทองลงไปในน้ำกะทินะคะใส่ใบเตยลงไปแล้วก็ คนไปเรื่อยๆนะคะไฟอ่อนๆนะคะพอฟักทองสุกสังเกตจากเวลาที่ฟักทองสุกเนี่ยนะคะสีของฟักทองจะเข้มขึ้น ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใช้ช้อนนะคะหรือใช้ส้อมก็ลองจิ้มดูก็ได้ว่าสุกหรือยังนะคะพอฟักทองใกล้จะสุกแล้วนะคะให้เราเตรียมน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะเศษ3/4ถ้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็อาจจะลดน้ำตาลให้น้อยลงกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนชานะคะ ตามด้วยหัวกะทินะคะ ที่เราไม่ใส่หัวกะทิไปแต่แรกเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้ากะทิเข้มข้นมากจะแตกมันนะคะก็ต้ม หางกะทิกับฟักทองไปก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะปล่อยให้ฟักทองเนี่ยเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะสังเกตลักษณะของน้ำกะทินะคะจะขาวข้นแล้วก็ไม่แตกมันนะคะฟักทองก็จะสุกแล้วก็นุ่มนะคะ กะทิของที่เราใช้เนี่ยนะคะถ้าเป็นกะทิควรจะใช้มะพร้าวขูดขาวนะคะมะพร้าวขูดขาวแล้วก็คั้นหัวกะทินะคะน้ำแรกเนี่ยจะเป็นน้ำที่มีความเข้มข้นที่สุดก็จะเป็นหัวกะทินะคะน้ำต่อมาก็จะเป็นหางกะทิซึ่งถ้าหางกะทิน้ำแรกเนี่ยจะมีความมันนะคะมีความมันน้อยกว่าหัวกะทิแต่ก็ยังถือว่ามีความเข้มข้นอยู่นะคะถ้า เป็นหางกะทิน้ำที่2ก็ความเข้มข้นก็จะน้อยลงนะคะ เทคนิคหรือเคล็ดลับของการทำขนมไทยก็คือกะทิเนี่ยจะต้องขาวข้นนะคะแล้วก็ความเข้มข้นของกะทิก็คืออย่าขี้เหนียวตัวกะทิ นะคะถ้าทำขนมที่เป็นพวกแกงบวดเนี่ยต้องใช้กะทิที่ต้องใช้มะพร้าวที่มีปริมาณมากพอกับส่วนผสมอื่นๆนะคะถ้าเราใช้กะทิ ที่ใสหรือเจือจางเนี่ยความอร่อยก็จะลดลงนะคะแต่ว่าแนะนำนิดนึงก็คือกะทิเนี่ยจะมีไขมันมากนะคะก็เวลาทานก็อาจจะทานแต่เพียง ตัวน้ำนิดหน่อยแล้วก็ทานเนื้อฟักทองซึ่งเนื้อฟักทองเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามินนะคะจะมีวิตามิน A สูงนะคะช่วยบำรุงสายตา แล้วก็ตามหลักโภชนาการนะคะฟักทองเนี่ยถ้ารับประทานคู่กับกะทิหรืออาหารที่มีไขมันการดูดซึมของวิตามิน A ในฟักทองเนี่ยจะได้รับประโยชน์เต็มที่นะคะ เหมือนกับที่เราทานฟักทองนึ่งนะคะกับมะพร้าวทึนทึก หรือทานแกงฟักทองที่มีการใส่ กะทินะคะหรือว่าฟักทองผัดกับน้ำมันเนี่ยก็จะ ได้รับวิตามิน A จากฟักทองเนี่ยเต็มที่นะคะจะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็จะมีประโยชน์มากทีเดียวนะคะสำหรับขนมของเราในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี การจัดเสิร์ฟซึ่งก็พร้อมจะรับประทานได้นะคะ สังเกตเนื้อฟักทองนะคะจะสุกเป็นเงาใส เสร็จแล้วนะคะขนม ฟักทองแกงบวดหรือแกงบวดฟักทองของเรานะคะในวันนี้ก็ ขั้นตอนที่ทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็ได้ขนมหวานอีกหนึ่งถ้วยสำหรับรับประทานกันในครอบครัวนะคะวันนี้ขนมของเราก็จะมีอุดมไปด้วยวิตามิน A นะคะมีไขมันแล้วก็ในส่วนของกะทิก็รับประทานได้นะคะเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะรับประทานคู่กับฟักทองก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมวิตามิน A ด้วยนะคะ สำหรับตำรับขนมไทยนะคะแกงบวดฟักทองในวันนี้ก็คงจะ แนะนำเพียงเท่านี้นะคะในตอนหน้านะคะวิทยากรก็จะมีเมนูมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ